สวัสดีค่ะลูกค้าขอต้อนรับสู่แชทสดไลฟ์ของพ่วงอุบลราชธานีทิชาเทรลเลอร์นะคะ ตอนนี้เป็นงานพ่วงขนรถเกี่ยวข้าวขนแมคโครนะคะ สาลี่รถไถนะคะ สาลี่รถไถ งานสินค้าของเราผลิตส่งออนไลน์ทั่วประเทศไทยนะคะ เป็นงานของพ่วงอุบลราชธานีค่ะ ส่งมอบงานลูกค้าตามคิวออเดอร์สั่งนะคะ ตัวนี้ขออนุญาต ให้ลูกค้าดูงานของลูกค้าสกลนครนะคะ ตัวนี้เป็นแบบดำดำมือค่ะ ขนาดไซส์อยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบความยาวของถาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบไม่รวมปากคอคัสซีเป็นรางน้ำหน้าสี่ตัวดุมเป็นเพลากระบะนะคะ ตัวยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ราคาของเราอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ ไม่รวมส่งมอบงาน ขนาดเริ่มต้นนะคะอยู่ที่หนึ่งเมตรหกสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะคะ ของตัวถาดปูแผ่นหนานะคะ ปูแผ่นหนา ตัวรถที่ใช้จะเป็น แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ นะคะ ถ้าเป็น แอล สามสิบหก ลูกค้าสามารถเลือกเลือกรถไซส์ขนาดได้ค่ะ ตัวเพลาหลังเป็นเพลาหลังของตัวกระบะนะคะ ลูกค้า อันนี้เราไลฟ์ให้ลูกค้าดูงานของลูกค้าเองนะคะ อันนี้เป็นงานของลูกค้าสกลนครนะคะ รอส่งมอบพร้อมตัวสาลี่ ในตัวในส่วนของตัวเทรลเลอร์สาลี่ขนรถเกี่ยวนะคะ ของเราผลิตรอลูกค้าจะเป็นไซส์สองเมตรคูณสี่เมตรห้าสิบไม่รวมคอใช้เหล็กรางน้ำหน้าสีปูแผ่นลาย บันไดรางน้ำหน้าสองสารสี่สี่เส้นค่ะ มีระบบไฟให้ลูกค้าพร้อมเรียบร้อยนะคะ ติดกันโคลนนะคะ ตัวยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์เกรดใช้งานวิ่งตามท้องถนนเลยค่ะ ตัวรถสามารถทำเล่มทะเบียนได้บวกที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ บวกเล่มทะเบียน ความกว้างของถาดอยู่ที่ สอง เมตร ความยาวของถาดอยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบ คอเมตรห้าสิบ รวมคอใช้เหล็ก หก เมตรเต็มเส้นค่ะ ตัวปากคอตาโล่ความยาวของปากคอตาโล่นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ เซนครึ่งเมตรนะคะ ลูกค้า ตัวนี้คัสซีเป็นรางน้ำหน้าสีคันนี้เป็นของลูกค้าเลิงนกทาลูกค้าจองไว้เรียบร้อย นะคะ อันนี้ของลูกค้าอุบลราชธานีนะคะ สเปคเดียวกันค่ะลูกค้าตัวนี้สเปคเดียวกัน ในส่วนตัวนี้